สวัสดีครับนี่ผม Jameindy นะครับวันนี้อยู่ในเกมที่ชื่อว่า Ace Racer นั่นเองนะครับเกมรถแข่งแห่งยุคที่สาวกเกมรถแข่งรอคอยเปิดให้ดาวน์โหลดแล้ววันนี้นั่นเองนะผู้ชมครับเกมแข่งรถที่เราสามารถปล่อยสกิล ultimate ได้แบบสุดปังที่ปลุกความเป็น Fast and Furious ในตัวคุณด้วยนั่นเองเนาะมาพร้อมกราฟิกคุณภาพสูง นอกจากนี้นะครับตัวเกมนี้ก็ทำงานร่วมกับแบรนด์รถดังๆ หลายแบรนด์ด้วยกันนะครับทำให้เรามีโอกาสได้ขับรถที่ได้รับอนุญาตจากแบรนด์อย่างถูกต้องด้วยนั่นเองนะครับเดี๋ยวเราพาท่านผู้ชมไปชมบรรยากาศในเกมกันเลยโอเคครับผมนะตอนนี้เราอยู่ในบรรยากาศตัวเกมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นเองในโหมด rank เนาะก็จะแบ่งเป็นทีมละ3นะครับรถแต่ละคันก็จะมีสายด้วยนะมีตั้งแต่ตัว speeder นะครับเน้นทำความเร็วแบบที่ผมใช้อยู่นะครับแล้วก็ supporter นะครับคอยป้อน buff ช่วยเพื่อนๆนะครับแล้วก็อีกสายนึงก็จะเป็นในส่วนของตัว Interceptor นะครับคอยขัดขวางผู้เล่นอื่นนะครับให้เพื่อนเรานำหรืออะไรแบบนี้นั่นเองนะเนี่ยรถที่ผมเล่นอยู่ก็จะเป็นในส่วนของตัว Speeder นะครับเล่นง่ายมากท่านผู้ชมครับไอการบังคับแล้วก็เป็นซ้ายขวานะครับแล้วก็จะมีปุ่ม drift นะแล้วก็รถแต่ละคันก็จะมีในส่วนของตัวสกิล ultimate แบบนี้ด้วยนะโอ้โหอลังการงานสร้างนะครับ ไอจัดไปครับอย่าให้เสียเอ้ยภาพสวยมาก นี่ครับบังคับไปผมอาจจะไม่ได้แบบบังคับโหดนะแต่จริงๆอะครับเราสามารถเปิดโหมด auto ได้นะในการช่วยบังคับนะครับแต่ว่าเล่นเองจะง่ายกว่าเนาะ auto อยู่ด้านขวาบนนะครับเนี่ยผมปล่อยแล้วนะเราดู auto บังคับดูนะครับเนี่ยเห็นปะ บางด่าน auto บังคับดีมากนะครับบางด่าน auto บังคับแย่มากนะเพราะฉะนั้นเล่นเองดีที่สุดนะครับสำหรับเกมแข่งรถเกมนี้นะเวลา drift เข้าโค้งนะครับเราเป็นรถ speeder ไงมันจะเร็วหน่อย นี่ครับ ไม่ จัดไปอย่าให้เสียครับนี่ครับสกิล ultimate นะ พุ่งเข้าไปครับผม นำกันเข้าไปครับ โหยโหดมากเลย จัดไปอย่าให้เสียครับท่านผู้ชม ไปอีกนี่โอ้ยขึ้นไม่ทัน <laughs> ไปไม่ทันอ่ะมันเร็วเกินไปอ่ะ คือภาพสวยมากนะอย่างที่บอกไปเกมนี้นะครับภาพเทียบเท่าระดับเกมบน PC ได้เลยนะมานะครับเรามาดูรถสาย support กันบ้างนะครับสำหรับคันนี้เลยท่านผู้ชมครับออกตัวแล้วนะครับนี่ support คันนี้นะครับก็จะมีสกิลช่วยเหลือเพื่อนร่วมทีมนั่นเองนะครับอย่างเช่นสกิลเวลาที่ผมกด ultimate นะครับเพื่อนร่วมทีมที่อยู่ใกล้ๆก็จะมีในส่วนของเกจตัวชาร์จสีหลอดสีม่วงเนี่ยเพิ่มขึ้นอะไรประมาณนี้นะครับ นี่ นะหลอดสีม่วงก็จะเต็มแล้วนะครับเดี๋ยวเพื่อนอยู่ในระยะนะครับเราสามารถกดได้เนาะจะเป็นการ support เพื่อนนั่นเองนะเดี๋ยวรอ slow ก่อนรอก่อนนะครับ รอเพื่อนร่วมทีมเนาะเนี่ยครับเวลาเกจเต็มแล้วนี่ครับเรากดแบบนี้ปุ๊บนะครับด้านบนกลางจอเห็นปะมันจะมีการช่วยเหลือเพื่อนอะไรประมาณนี้นะครับผมนี่ ประมาณนี้เลยนะเป็นสาย support ที่แท้ true ด้วยผู้ชม เฮ้ยภาพสวยจริงๆนะ โอเคเราขับไปเรื่อยๆเลยนะครับคือจริงๆถ้าเรานำได้ก็นำไปนะครับแต่ว่าทีมเราใครเข้าที่1ก็ได้นะอะไรประมาณนี้นะครับเพราะว่ามันเป็นแข่งแบบทีมไง โอเค นี่ ไปครับ ไปแบบยาวๆเลย นี่ไปครับ support เพื่อนครับ Support ไปนะครับ อันนี้มันขับเองนะ สบายๆแบบชิลๆนะครับ ultimate ก็เต็มไวนะ โอเค ฟืบ ไปครับ เพราะฉะนั้นเวลาที่เราเลือกรถมาเล่นก็อ่านความสามารถของรถด้วยนะครับ ว่ารถคันนี้ skill ultimate มีความสามารถอะไรนะครับ ไปครับ สบายๆเลยนะนำที่ 1 แบบนี้ครับ เข้าโค้ง โอ้โห งดงามจริงๆเลย ไม่ชนนิดเดียว <laughs> จริงๆเราสามารถกดพวกอีโมจิอะไรแบบนี้นะ ให้คู่แข่งดูได้นะ แบบนี้ นะ ประมาณนี้เลยนะครับ อ่ะ support เพื่อนหน่อย ปึ๊บแต่จริงถ้าอยู่ในระยะมันได้อยู่นะครับ เข้าเป็นที่เรียบร้อย ทีนี้เรามาดูรถอีกสายหนึ่งนั่นเองนะผู้ชมครับสำหรับสายนี้นะครับ ผมก็จะเป็น Interceptor นั่นเองนะครับ มันจะมี skill ในส่วนของการป่วนคู่ต่อสู้เนาะสำหรับ skill รถคันนี้ก็คือทำให้รถที่อยู่รอบๆเรา slow นะครับ หรือว่าช้าลงนั่นเองนะ ถือว่าค่อนข้างมีประโยชน์กับทีมเลยนะ แต่ว่าตอนนี้นำอยู่ท่านผู้ชม โอ้ย เดี๋ยวเรารอ slow ตอนที่ skill ultimate เต็มนะครับ รอคู่ต่อสู้มาอะไรประมาณนี้นะครับสำหรับ rank mode ฟืบ โอเค ไปครับนะเดี๋ยวเราเบรกรอนะครับ เพื่อที่เราจะได้ test skill ไง มันจะมีรถคันที่อยู่รอบๆเราอะครับ slow ลงนะครับ หรือว่าช้าลงนั่นเอง เนี่ย มันจะปล่อย skill แบบนี้ใส่นะครับ แล้วก็จะทำให้รถคู่แข่งที่โดน skill ไปครับ ช้าลงนะครับ แล้วก็เกจ skill ลดลงอะไรแบบนี้ด้วยนะครับ ถือว่าค่อนข้างเจ๋งเลย โอเคเนาะ ประมาณนี้นะครับสำหรับ skill รถคันนี้ แต่ส่วนตัวนะถามว่าชอบเล่นสายไหนนะผมว่าเล่นสายแข่งไปเลยนะ เอา speed เน้นเร็วอย่างเดียวเลยท่านผู้ชมครับ แต่ว่าต้องบังคับโหดๆหน่อยนะ ถ้าจะไปเล่นจริงๆอ่ะ เพราะว่าสนามนี้แบบว่าปรับเซียนจัดๆนะท่านผู้ชม นี่โดนกันให้พับเลยนะ เห็นปะInterceptor นะสายนี้ นี่ไปครับอุ้ยภาพสวยมาก มีโพขึ้นเมื่อกี้ ไปแล้ว ยาวไป ยาวไปวัยรุ่น นำแบบนำเป็นทุ่งอะท่านผู้ชม ฟืบไปครับ ว้าว จัดไปอย่าให้เสียครับ เรียบร้อย ทีนี้เรามาดูโหมดการเล่นกันบ้างนะครับ เรากดด้านขวาล่างได้เลยท่านผู้ชมครับ โหมดการเล่นก็มีตั้งแต่ฝึกฝนนะครับ เราสามารถฝึกฝนตามด่านได้เลยนะตรงนี้นะครับผมสามารถกด Quick Start ได้เลย แล้วก็มีโหมดอื่นๆอย่างเช่นตัว rank ที่เราไปเล่นก่อนหน้านี้เนาะ ตัว rank ก็จะมีตั้งแต่โซโล่กับทีมนะครับ ทีมเราก็สามารถเชิญเพื่อนเราเข้ามาได้เนาะ เดี๋ยวตรงนี้เดี๋ยวแนะนำวิธีการเล่นกับเพื่อนอีกทีนึงนะครับ แล้วก็มีโหมดอื่นๆอย่างเช่นทำ Attack นะครับ ตัวนี้ยังไม่เปิดเนาะ ปลดล็อกที่เลเวล15 นะ แล้วก็โหมดตัวนี้นะครับจะเป็นการเล่นผ่านด่านนะ1-1 2-2 อะไรแบบนี้นะไปเรื่อยๆนั่นเองท่านผู้ชมครับ แล้วก็จะมี custom ที่เราสามารถสร้างห้องเล่นกับเพื่อนได้ด้วยนั่นเองนะครับ ส่วนวิธีการเล่นกับเพื่อนนะครับ ให้กดด้านขวาบนนะครับ เป็นที่เป็นรูปคน2คนเนาะ แล้วก็อันที่2นะครับ แล้วก็ทำการ search ชื่อเพื่อนหรือค้นหาชื่อเพื่อนให้เรียบร้อยเนาะ เอาชื่อมาใส่นะครับ หรือว่าเอา ID มาใส่ก็ได้แล้วแต่ท่านผู้ชมเลยนะครับ หลังจากนั้นนะครับ วิธีการเล่นกับเพื่อนก็มีตั้งแต่กดตรงทีมตรงนี้นะ แล้วก็กดเชิญเพื่อนเข้ามาเล่นได้เลยนะครับ แล้วก็เลือกโหมดการเล่นอะไรแบบนี้เนาะ หรือเราไปที่การสร้างห้องก็ได้ท่านผู้ชมครับ ตัวโหมด rank นะครับเราก็สามารถเชิญเพื่อนเข้ามาเล่นได้เหมือนกันเนาะแล้วก็อาจจะมี Custom Room ตัวนี้นะครับที่เราสามารถสร้างห้องเล่นกับเพื่อนได้เนาะกดสร้างเลยนะครับเป็นแบบ private นะครับส่วนตัวเนาะแล้วก็กด confirm นะครับทีนี้เราสามารถเชิญเพื่อนเข้ามาเล่นได้แล้วนะครับอะไรแบบนี้เนาะแต่ต้องทำการ add เพื่อนกันให้เรียบร้อยก่อนนั่นเองท่านผู้ชมครับนะประมาณนี้เลย ต่อมานะครับเรามาดูกาชากันบ้างนะครับก็จะมีในส่วนของตัวนี้นะครับกาชาตรงนี้เลยท่านผู้ชมครับกาชาตรงนี้คืออะไรนะครับคือกาชาที่เราสามารถสุ่มได้เรื่อยๆเลยนะครับจนกว่าเราจะพอใจกับรถที่ได้นะสำหรับผู้เล่นใหม่เลยนะครับตรงนี้โคตรจะดีเลยนะ เนี่ยเราสุ่มแล้วนะครับ สุ่มไปนะครับสมมติว่าเราได้รถมาแล้วเราไม่พอใจนะครับเดี๋ยวเราสามารถทำการสุ่มใหม่ได้เรื่อยๆเลยนะถือว่าโคตรดีเลยนะผู้ชมครับเนี่ยเราจะทำการ confirm รับก็ได้นะหรือว่าทำการ reset สุ่มใหม่นะคือเราไม่ต้องการอันนี้นะเราก็สุ่มใหม่ถือว่าค่อนข้างเจ๋งนี่ครับจนกว่าเราจะได้รถที่พอใจนะเนี่ย สุ่มไปนะครับ เจ๋งป่ะสามารถสุ่มได้เรื่อยๆเลยโคตรดีเลยอันนี้นะครับแล้วยี่ได้รถออกมา นี่ถ้าเราพอใจรถคันนี้ใช่ไหมท่านผู้ชม เราพอใจแล้วนะครับเรากด confirm ได้เลยทีนี้เรามาดูกาชารถเพิ่มเติมกันบ้างนะผู้ชมครับเราสามารถใช้ตั๋วได้เลยนะสำหรับตัวนี้นะครับนี่กดสุ่มเลยอันนี้สุ่มให้ดูเฉยๆนะ โอเคนี่ครับได้ชิ้นส่วนรถ นี่ครับเมื่อเราสุ่มได้ประมาณ150 ครั้งนะครับโดยประมาณเนาะก็จะมี ด้านล่างนะครับให้เรารับในส่วนของตัวนี้เลยตู้ถัดมานะครับจะเป็นตู้แฟชั่นนะครับเราสามารถสุ่มได้เช่นกันสุ่มดูนะครับฟึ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 บ ก็จะมีพวกคอลเลกชันแฟชั่นต่างๆนั่นเองท่านผู้ชมครับประมาณนี้แล้วกันเนาะสำหรับกาชาต่อมาเรามาดูรถกันบ้างนะครับให้เรากดตรงนี้เลยนะครับรถจะแบ่งเป็น3สายหลักๆเนาะก็จะมี speeder นะครับสายความเร็ว skill ultimate ก็จะเป็นการเร่งความเร็วต่างๆอะไรแบบนี้นะครับต่อมาก็จะเป็น supporter นะครับ skill ช่วยเหลือเพื่อนร่วมทีมเราอะไรแบบนี้นะที่เล่นให้ดูก่อนหน้านี้เนาะอีกอันนึงก็จะเป็น interceptor นะครับ skill ป่วนคู่แข่งเนาะเราจะรู้ได้ไงว่ารถเราสายอะไรถ้าเราสมมติว่าเรากดดูนะครับมันจะมีบอกอยู่ตรงนี้นะครับนี่รถเราสายอะไรนะครับแล้วก็ skill ultimate ทำอะไรได้บ้างเราสามารถกดตรงนี้ได้เลยท่านผู้ชมครับถ้าอ่านตรงนี้ไม่เข้าใจนะครับเราสามารถกดดูวิดีโอได้นะครับเขาจะมีวิดีโอตัวอย่างให้นะครับอย่างเช่นตัวนี้กด skill ultimate แล้วนะครับนี่ speed แบบนี้นะแล้วก็ตัวนี้ก็จะโดนในส่วนของตัว slow นะเพราะว่ารถคันนี้จะเป็นในส่วนของตัว interceptor นะครับก็คือป่วนคู่ต่อสู้อะไรแบบนี้นั่นเองนะครับประมาณนี้เลยเนาะนอกจากนี้ตัวรถสามารถทำอะไรได้บ้างนะครับมาที่เวิร์กช็อปเลยนะครับอันแรกก็จะเป็นเหมือนตัวชิปนะครับนะชิปตรงนี้นะครับเพิ่มความสามารถของรถนะเช่นถ้าเราติดชิปลงไปนะครับจะเพิ่มในส่วนของตัว speed เพิ่มอีก 0.1 อะไรแบบนี้เนาะแล้วก็ตัวชิปตัวนี้เราสามารถกดอัปเกรดเพิ่มเติมได้อีกนะครับเป็นเลเวล
Upgrade the ECU to bring
2เลเวล 3เลเวล 4 อะไรแบบนี้นะครับค่าความสามารถ speed ตัวนี้ก็จะเพิ่มขึ้นนั่นเองท่านผู้ชมครับ
When
ถือว่าค่อนข้างเจ๋งเลยนะถ้าเรามีในส่วนของตัวชิปเยอะๆนะต่อมานะครับก็จะเป็นการอัปเกรดนั่นเองท่านผู้ชมครับอัพตามเลเวลเลยกดอัพแบบนี้เลยนะครับถ้าชิ้นส่วนตรงนี้พอนะชิ้นส่วนไม่พอทำยังไงได้บ้างนี่ครับเอารถที่มีมาย่อยนะครับหรือไปหาพวกชิ้นส่วนนะครับก็จะมีบอกนะว่าสามารถหาจากไหนได้บ้างนะครับนี่ก็จะมีบอกนั่นเองท่านผู้ชมครับถัดมาอีกนะครับก็จะเป็นในส่วนของตัวในตัดหรือในโตนั่นเองท่านผู้ชมครับก็จะมีให้ปลดล็อกเรื่อยๆนะอันนี้ปลดล็อกอันที่2ได้แล้วกดใช้เลยนะต่อมานะครับเรามาที่ด้านซ้ายล่างตรงนี้ท่านผู้ชมครับก็จะเป็นเมนูปรับแต่งรถเพิ่มเติมเนาะอย่างเช่นพวกทำสีต่างๆอะไรแบบนี้นะก็มีให้ทำนะครับมีในส่วนของตัว paint แบบนี้นะครับ ถัดมาก็จะเป็นเหมือนคล้ายๆตัว skin นะ ประมาณนั้น นี่ก็มีป้ายทะเบียนนะครับ แล้วก็มีแม็ก ที่สามารถเปลี่ยนได้ บางอันก็ล็อกอยู่นะ ค่อยๆปลดล็อกกันไปนะครับ ส่วนต่อมานะครับก็จะเป็น backpack ตรงนี้ท่านผู้ชมครับ เราสามารถแต่งตัวตัวนี้ได้เลย นี่ครับ ถ้าเรามีชุดนะ สามารถแต่งได้ นะครับ แบบนี้นี่หล่อเท่นะครับ รองเท้าก็เปลี่ยนได้เช่นกันนะครับ มีแมสถ้าเรามีนะแว่นตาก็ใส่ไปนะครับ นี่ อื่นๆนะครับ ก็มีในส่วนของตัวรถที่รวมอยู่ในของเรานะ เขาจะรวมให้ตรงนี้เลยนะครับ ไอเทมต่างๆเนาะ ก็คือมันเป็นเหมือนเมนู Inventory นะครับ เมนู Backpack นะ เมนูเดียวกันเนาะ ส่วนคลับตรงนี้ก็คือกิลนั่นเองท่านผู้ชมครับ เราสามารถเข้าคลับกันได้เนาะ อยู่กับกิลเพื่อนของเราอะไรประมาณนี้ท่านผู้ชม อันนี้ก็จะเป็นตัว moment ต่างๆนะครับ record ที่เราไปเล่นกันก่อนหน้านี้นะ ในส่วนของตัว rank นั่นเองนะ ประมาณนี้นะครับ หลักๆเนาะ เอาเป็นว่าใครที่สนใจเกมตัวนี้สามารถดาวน์โหลดลิงก์ใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยท่านผู้ชมครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ